ฉิมอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายฉิมจะพา ไม่ได้เร่งรีบเท่าไหร่ก็เลยจะพาทุกคนมาเก็บด้วยกันเนาะ รู้ว่าสัญญาณไม่ดีหรือเปล่านะคะ แต่ว่าแรงมากเลยนะคะวันนี้ลมแรงมาก ฉิมจะกลับหน้ากล้องให้ทุกคนดูเด้อว่าเก็บคาวเบอรี่ยังไงเนาะ เอาไปกันเลยนะคะ เอาทุกคนไปใส่ไว้ในกระเป๋านะ ดูซิว่าจะมองเห็นไหม เอาทุกคนไปใส่ไว้ในกระเป๋า เอาเติมซิปก่อนเนาะซิปมันแตกพี่น้องเอ้ยงึดหลายงึดหลายพี่น้องเอ้ย เราจะดูว่าวันนี้เราจะมองเห็นกันชัดไหมหวังว่าโทรศัพท์ค่อยคงไม่หล่นหายในป่านะ ถ้าหล่นหายในป่านี่งานเข้า ก็ลองแบบใหม่ดูนะคะ มองเห็นไหมเนาะพี่น้องเอ้ย มองไม่เห็นนะเนี่ย กลับมา กระเป๋าก็ไม่ค่อยจะ คน เราก็จะเดินหาในป่าแบบนี้ กลับหน้ากล้องมันไม่ โอ้ลมแรงมากเลยนะคะ ลมอย่างแรง จะเดินหาอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันนะคะ เจอเยอะบ้างเจอน้อยบ้าง ตรงนี้เราเก็บไปแล้ว มาทำไมวะเนี่ย เก็บไปแล้วเมื่อเช้านี่เดินมาทำไมตรงนี้ โอ้ เนาะไปค่ะ เดินไปด้วยกัน เก็บมะยมป่าใครไม่รู้จักมะยมป่าฟินแลนด์มาดูเอาเด้อพี่น้องเด้อเขาเรียกคลาวเบอร์รี่แต่ว่ายายฉิมก็เรียกมันว่ามะยมป่า เพราะว่ามันจะเป็นลูกเหมือนมะยม เหมือนมะยมบ้านเรานี่แหละ แต่จะเป็นมะยมหวานนะคะ ขายดีมากเลยช่วงนี้เก็บทุกวันเลยค่ะ ขายวันละสิบกิโล กิโลนึงก็ ถ้าตีเป็นเงินไทยมันก็ ร้อยบาทอะเนาะทุกคน เนี่ยค่ะเราก็จะ ใช้มือเก็บ ก็จะเป็นมะยมป่าแบบนี้ ไปเจอตรงไหนที่มันสุกเยอะๆมันจะเก็บได้ไวนะ ไม่ได้สนลูกค้า แต่ดีวันนี้เรา เราออเดอร์เรามันไม่ได้รับออเดอร์แล้วเราปิด ปิดเพจ เราก็จะพักบ้างอะไรบ้างเงี้ยค่ะ ฝากรอยเท้าเอาไว้ ไหมเขาก็จะมาลองซื้อไปกินพอลองซื้อไปกินแล้ว พอสุกเสร็จจากซื้อหนึ่งกิโลกรัม สิบกิโล เนี่ยอันตรง อันเนี้ย แสดงว่าสัญญาณมันไม่ดีคนเนาะมันหมุน อืมอากาศมันไม่ค่อยดีด้วยแหละ แรงมากนะคะเมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวัน เดี๋ยวจะพาเดินดูนะคะเพราะว่ายายฉิมเก็บไป แล้วรอบๆนี้ เราก็เดินมาซ้ำอีกที ซ่อนอยู่อย่างเงี้ย ทีละลูกสองลูก ลูกมันใหญ่นะคะป่านี้ลูกใหญ่สวยแล้วก็เก็บได้ไวด้วย เนี่ยค่ะถ้ามันสุกมันก็จะสุกเยอะมากเลยนะ ยานไม่ค่อยจะโอเคแล้วนะคะมันหมุนบ่อย <laughs> ลมพัดไปทีสัญญาณหาย คลื่นโทรศัพท์ในป่าก็ดีมากเลยนะคะเพียงแต่ว่าถ้าวันไหนอากาศไม่ มันก็จะแบบหมุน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 นิดนึง เดี๋ยวเราจะเดิน พาทุกคนเดินตรงที่มันเยอะๆมันเริ่มสุกหมดแล้วมันเริ่มจะไม่ค่อยเยอะแล้วไง เนี่ยค่ะ ดูป่ารอบๆมืดจังเลยเนาะ เสียดายจัง ถ่ายแล้วมืดมากเลย เนี่ยถึงแบบว่าไม่ค่อยอยากจะไลฟ์สดเพราะไลฟ์สดแล้วมัน บรรยากาศแบบว่ากล้องมันไม่ได้ อันนี้ที่ฟินแลนด์นะคะ คน ลูกไหนไม่สวยเราก็ไม่เอานะคะ เราเอาลูกสวยๆ เพราะว่าถ้าลูกไม่สวยแล้วมันไม่อร่อย ใครเนาะ สวัสดีค่ะเปาบ่าวกินค่ะล้อพากิน พามาเก็บอันหมักยมป่าฟินแลนด์ด้วยจ้ามือนี้ พอดีว่าสัญญาณมันก็ตามกำลังล่มล่ะล่มแห้งอื่นหายแน่หมุนแน่ ขอบคุณนะคะ แต่ตอนนี้จะเริ่มจะได้สองบาทแล้วนะทุกคนว่าจะได้สองพันยูโรแล้ว <laughs> ได้พันห้าร้อยยูโรแล้ว ก็จะพาเวียนเวียนหัวหน่อยนะคะ เพราะว่าเก็บไปด้วย ถ่ายไปด้วย ถ้าแรงงานไทยที่มาเก็บผลไม้ป่ามาเจอผลไม้ป่าชนิดนี้นะคะ เยอะๆดกๆเนี่ยคือรวยกลับบ้านเลยนะคะ เพราะว่า มันจะทำเงินให้ได้ดีมาก เพราะมันเป็นผลไม้ที่ราคาค่อนข้างจะแพง ตรงนี้เรามาเก็บไว้ไปเมื่อหลายวันก่อนมันก็เลยไม่ค่อยสุกเนาะ ก็จะเดินอย่างเงี้ยเดินเก็บนะคะ เดินดูว่าตรงไหนมันสุก มันอะไรก็จะเดินตามป่าอย่างนี้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ เจษฎาพงศ์ ขอบคุณบ่าวจิ้นด้วยนะคะ อันนี้ยายฉิมเก็บเองทำตลาดเองนะคะ เราก็จะได้ราคาดีนิดนึง เราไม่ได้ส่งพ่อค้าคนกลาง ช่วง ช่วงหน้าร้อนก็คือเก็บผลไม้ป่าขาย ในช่วงวันหยุดนะคะ เราไม่ได้เก็บแบบ เอ่อ ทุกวันเนาะ เราเก็บเฉพาะช่วงวันหยุด อีกหน่อยมัน ผลไม้มันหมดแล้วเราก็ ไปเก็บบลูเบอร์รี่นะคะ เก็บบลูเบอร์รี่ คาดว่าประมาณ อาทิตย์หนึ่งก็หมดแล้วเนี่ย เพราะมันสุกเยอะมาก ขอบคุณทั้งสามล้านดวงใจนะคะ ถ้ามันลูกใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ มันเก็บ เก็บง่ายแล้วก็ได้ไว แล้วก็อร่อยนะคะ ลูกใหญ่จะอร่อย เพราะว่าน้ำเขาจะฉ่ำ ใครไม่เคยเห็นก็มาดูเอาเด้อนี่แหละ เขาเรียกว่า ผลไม้เงินล้าน ธุรกิจเงินล้านของคุณยายฉิม ขอบคุณค่ะ พี่เจษฎาพงศ์ก็สวัสดีค่ะประสัน ขอบคุณนะคะ พี่ท่านไหนที่ยังไม่ไป ฝากจดหมายน้อยหลังบ้านก็ฝากจดหมายน้อยหลังบ้านด้วยเด้อ เพราะว่ายายฉิมอยู่ในป่านะช่วงนี้ ก็จะตามไป คืนใจให้พี่ๆกันทีหลังเนาะ เป็นแรงงานไทยอะถึงเราจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะทุกคนเราก็โดนบูลลี่นะ โดนคนที่นี่บูลลี่นะคะ แต่ดีที่ว่าค่อยนะเก็บผลไม้ขายมาเป็น สิบกว่าปีแล้วเนาะ คนที่เป็นลูกค้าค่อยเขาจะรู้จัก พอค่อยโดนบูลลี่ปุ๊บ เขาเข้ามาช่วยเลยนะคะ ลูกค้าค่อย ดีมาก ช่วยไม่พอนะคะ ถล่มทลายออเดอร์ถล่มทลายนะคะ วันละสิบยี่สิบโล เก็บไม่ทันจนต้องไปซื้อเพื่อนอ่ะ ต้องให้เพื่อนเก็บช่วย เวลาเพื่อนมาเก็บเราก็ขายให้เพื่อนราคาที่เราขายนะ เราไม่ไม่ไม่รับซื้อแต่ว่าเราขายให้น้องเขา เพราะว่าเราเห็นน้องเขาขยัน เราก็อยากให้น้องเขาได้ตังค์แต่น้องเขาก็เกรงใจนะ เขาเกรงใจเขาก็บอกว่าพี่ ให้หนูโลละสิบห้ายูโรก็พอ เราก็บอกเอาทำไมล่ะ พี่ก็จะได้บ้าง <laughs> น้องมันก็ดีดี พี่ก็จะได้บ้างบอกโอ้พี่รวยแล้ว <laughs> พี่เก็บคนเดียวพี่ก็รวยแล้ว แบ่งน้องๆรวยบ้างก็บอกเดี๋ยวก็รวยตามพี่นี่แหละ <laughs> เพราะพี่พาทำ เป็นแม่ค้าขายผลไม้มาเป็นสิบปีแล้วเนาะ พอถึงหน้าผลไม้ค่อยจะต้องเป็นคนแรกแหละ ที่เก็บก่อนใครอ่ะ เพราะว่าค่อยเดินป่าทุกวัน เนี่ยมันพอมันเจออย่างเงี้ยมันเก็บง่ายนะทุกคนนะ มันจะสุกแบบ แบบเก็บแบบไม่เงยหน้า เก็บวนไปเลยอ่ะ อย่างเงี้ยลูกใหญ่มากเลยนะ มาเล็มเอา เดี๋ยววันนี้ได้กลับบ้านก่อน ก่อนห้าโมงเย็น ก็จะลงขายเลยนะคะ จะลงขายเลย เราจะไม่มีการปล่อยสินค้าให้มันค้างที่บ้านนะ เพราะว่าของพวกนี้มันต้องขายสดๆ แล้วลูกค้าเขาชอบ โอ้โห ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเยอะเลย มาเจอที่มันเยอะๆแล้วก็จะแบบว่า <laughs> จะหนีพี่น้องแล้วเด้อบ่านี้ <laughs> จะหนีพี่น้องเก็บแบบ รัวๆแล้วเด้อ จะไม่ชิวๆแล้วเด้อถ้าเจอแบบตรงที่ที่มันเยอะๆอะ เราไม่ได้เอาขาตั้งกล้องนะ เราก็ใช้มือเก็บแบบนี้แหละทุกคน โอ้ยเนาะ ตรงนี้มันสุกเยอะแล้วทุกคน <laughs> เออ เอาแล้วเนาะ ขออนุญาตลงไลน์แล้ว เอาเอาเอาสิลงไลน์แล้วสิลงไลน์แล้ว ขอบคุณ ที่เขามาให้กำลังใจเพราะว่ามาพอมองมันดกแล้วเนี่ยยายฉิมกับสิเจ้าเอาได้บาดนี้ กับสิหนีซุ่มเจ้าแล้วได้บาดนี้